สบายดีพี่น้อง พ่อเฒ่าเสียชีวิตแล้วพี่น้อง
โอ้ยพ่ออะไรเนาะ
แต่ว่าเขาเขาไปหาหยอกจับทำไมแล้ว
คันบ่ได้อันนี้กับบ่เฮ็ดให้ป้านั่นคุณบ่ได้อยู่แล้วมาหาหลอกปันมา
อีแม่ ได้ยินบอกว่าหอมบอกนะ
ว่าไม่ได้ไปเห็นให้ตายนะบอกว่า
มันบ่ตายแต่เห็นมาแต่อันที่บ่เห็นแต่ตาย
เขาก็ทำโซ่
โอ้ยโชคไปให้นำเองนี่บ่ตายก็มันบ่ได้เห็นจะได้
ไปแล้วจะฮือเอาตัวนี้ไปฮือกันโยใส่
จ้า แป้งไปนะ
ตักใส่ก็อยากเต็มเหมือนเดิม
อ้วนแห้งบ่ อ้วนแห้งบ่
ดอกดีเพียวเพียว โอ้ก็มาย่างทาง อืม ตัวกันกับลานโอ้ยกูไปบ่คันสิย่างกูก็ย่างบ่อยู่เขาอ่ะ คันไปรถมึงไปบ่ได้ว่ามันแห้งมึงเห็นมันจังสิเขาเงือเด้อ เอากัน คำไปจะมาโทรไป
นี่นะยามเลยนะโอ้ย นี่นี่เราคนเสียคนตาย คนตกอยู่
ยัง
ไม่ยังใจบ่
เห็นยังจื้อสาวทามหาเงิน จื้อคนนั้น
แต่รอแต่ในหูนี่หูฮ้อนเลย เลยตายฮ้อนแห้ง
มายังตะข้อฉันเลยแบบปรับเอาจะพูดมา
ใช่
ลูกลูกมาเลย ลูกเลย
ครับ
มาแต่หน้าแดงทั้งสี่ผิวแบบพอตกมาเลย
ทั้งนั้นก็ตามหันเนาะ
คนแปลก
แม่
พอเฮายามอยากนอนเลย
เออ ไม่สั่นก็เป็นโผดโลก
เออ
จ้อ
ต้อง ยังกับผู้ชูกันบัดอยากรับไปเด้
เวลาคนละที่ละทนทาน
เออลางคนเขาบ่เคยกิน
ทน อืม
อันนี้จะ คันใดอยากนอนเฮ็ดได้ก็บ่อยู่แล้วอยากรับช่วยช่วยกัน
ว่าแล้ว
เหลือหก
เป็นวัด
ลองมา
ที่จองนี่เนาะ
ลอง
แท้ เสียสี่
มา
ยืดไปไกลๆเดี๋ยวสมองมันผมหัวปุ๊บลงไปเลย
นั่งอยู่ในลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
แม่อันผู้เขียวๆผู้ก็พอ
เตรียมเข้าหีบเข้าโลงแล้วบัดนี้
ดีมากกล้าเนี่ยเนาะ มาบ้านคือเนาะคนไล่ไล่พ่อเราแม่บ้านเรา ก็มึงอยู่เลย ใจโยกใจพูด
เขามาเดียว
เดียวมาเลยเมาแม่เมาไอ้คน อะไรของคนข้าว
ว่า
แม่ปากโอ้ย ยาวใจโลกเพราะว่า
ไปสองโบยไปกลาง เปิดเมฆใจ
โอ้ยบอกขึ้นเขาลอก
นั่นก็ใบ
ก่อนว่ากระลมได้
หน่อยเดี๋ยวไว้แกงบ่
ก็ได้
เด้อ
เนี่ยนี่แหละ มีเฮ้ยมีก็บริมีพระเจ้าบริมีเจ้า
บ่บ่บ่เอาแต่โตแต่เก่าได้เคยเอายังใส่ชนะเอาแต่โต ลบนะ
เ
แค่โตเสียใส่แล้ว เสียได้บ่จูดได้มันครบกัน ใส่เสียใส่ใส่
น้องมาจะใส่
แค่มอนเนี่ย ภาพเมียนนั่นแหละเชื่อกับภาพเมียน เอาไปให้มัน
เก็บไว้ตัวนี้นะ
ใส่กระมอนน่ะเมียน
ใช้โอเดี๋ยวมันใส่มันมันยากนะมันยาก
มันตายบ่ได้มุน
มันลำบากนะมันเป็นพวกนุ่มๆเขาเอิ้นว่าเครื่องร่วมนะ
บ่มอนบ่ใส่เด้อ มองขาไว้ข้างนอกใส่ทรง
ลงบนนะลูก
เราก็จะคอย
ต้องใส่ต้อง มีลม เอาใส่ครับ
ใส่ต้องใต้ตีนก็ได้ทงบ่เห็นละ
ลมมันใหญ่พูด
แล้วเดี๋ยวจะยัง
มาพี่ แล้วหาอีกมาพี่
มันลำบากเราไหน
โอ้ย
เด็กคนนี้บ่มี
ยังมาทันใส่ยังทันโป๊กเสือเนาะ
โอเคเลย
ปืนจะบ่ได้
ล่างน้ำหอมมา น้ำหอมมาเนี่ย แล้วเนี่ยน้ำหอมมา ล่างคนเข้าแล้ว สบายเลยนะ น้ำชีมินนะน้ำชีมินนะเออน้ำหอมมันยังยาว
เขาเฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดแล้วเขา
มาเปีมาเปี
รักไปเอารักไปเอา
เขาเลยตามเสียเขาก็ตาย
เออมันเคยใส่หมอก็ใส่พอใส่มาบ้านเลย
ใช่เล็บตีนเราแหละ
ใส่ร้อยเลย
บอกไปใส่ใต้ตีนนะ ไปใส่ใต้ตีนเราแหละ
ใส่เลยใส่
ใส่ใต้ตีน
เมื่อไรจะเอาลงนะ
วันพุธเขาลงก็ได้แต่มือในวันค้าน
วันพฤหัสวันพุธลงมาได้วันพุธ
ประหัสคุณเลสนะมันจะมีคนอยู่ในเฮาอยู่บ่ชนะ
ว้าย
แต่ว่าอายเลยเนาะ
ไปตีประชาเอาบนทีจะดอก ฉันมีคนอยู่นะ
อายเขาว่า
จะมีคนอยู่ในห้อง คนที่ก็บ่อยพ่อเห็นคนบ่อยากเห็นเนี่ยคนว่านั่นไหน
เอาว่าจะใช่
เดี๋ยวน้ำหอมเด้อน้ำหอมเด้อ
โอ้ยยังบ่อยู่เลยเนาะเขาจะป่า
บ่อยู่กันเห็นเห็น
งาน พุธพฤหัส ทานพุธพฤหัส วันพฤหัส สองคืนซะ
สามถึงมื้อนี้
อืม สองคืนสามทั้งมื้อนี้และสามทั้งคืนมื้อเสียนี่แหละ
บ้านพ่อบ้านเนาะ แต่ว่าเขาว่ากันผู้กรณีเขาไปเชือกยานี่แต่เห็นตายเขาพบปลาแต่ว่ามันเบิดแต่สิบคนน่ะบ่จ๊ะ เขาเขาก็กลัวหรือเปล่าเห็นสีเขา นำมาศพไปส่งอยู่ล่างเลย
โอ้ยลาย
บ้านเขา
บอกว่าตัวหน้าว่า
เขาว่า
ไม่ใช่กระสอบ
ผู้ผู้สู้หกให้ไม่มาส่งมาส่ง
เราหา หน่วยจากเช้าเอ็ด
สามคืน
ใหม่อยู่
สิบเก้า
เด้มันเป็นยังเด้ ปืนหน่อยใหม่
อ๋ออันนี้ยังบอกคนคน ที่มันเบิดเลยเป็นสิบคนน่ะตายแล้วผิดเลย ที่เสียที่ใครได้ อันว่าปฏิการตายว่าให้ชาวบ้านไปเผามาถึงเนาะ อันนี้ นะเอาออกมาเลยส่งให้ ไปด่านเลยเขามาเอาที่หับศพ
คือว่าน้ำบ่มี
ผมไปส่งได้เลย การเมือง
พี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นคน
เจ้าเอ็น
คนเครียดคนหลายคนเครียด
นี่มีหมากเดียวนี่
คนคนเครียดว่าไม่พังพ่อแล้ว
กาเด้อยังหนึ่งสอง
ว่าไม่แหละ เขาเจ้าใส่หยังฟอร์มาลีนมาล้านนั่น
อืม เจนกันบูดกันอะไรนี่แบบฉีดเข้าไปมันสิแห้ง
อืม ใส่กันบูด
ยังไปข้างนอกเอา
แบบในวันหน้า มี
ตากล้วยนะ ตากพวกเอาไหม